จังหวัดนครพนมพื้นที่ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงและเป็นพื้นที่สำคัญทางการค้าระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นอกจากจะเป็นแหล่งเศรษฐกิจและวัฒนธรรมแล้ว ยังต้องเผชิญกับปัญหายาเสพติดที่ลักลอบเข้ามาทางชายแดนอย่างต่อเนื่อง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาปัญหายาเสพติดในพื้นที่ชายแดนของจังหวัดนครพนมได้ทวีความรุนแรงขึ้น โดยเฉพาะการลักลอบขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้าน จึงทำให้การจัดการปัญหาดังกล่าวเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องใช้มาตรการเข้มข้นเพื่อสกัดกั้นปัญหานี้ รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด Seal Stop Safe ผนึกกำลัง 51 อำเภอชายแดนเพื่อเร่งรัดการดำเนินงานให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมล่าสุดเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 พลตำรวจโทภานุรักษ์หลักบุญเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดพร้อมด้วยพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ลงพื้นที่จังหวัดนครพนมแถลงข่าวยุทธการเด็ดปีกนะคะรายย่อยเพื่อลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยมีเป้าหมายในการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนภายใต้นโยบาย Seal Stop Safe โดยมีหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือนบยส24เป็นหน่วยรับผิดชอบโดยในห้วงวันที่ 21 มกราคม ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2568 ได้มีผลการปฏิบัติซีลพื้นที่ชายแดน 5 จังหวัด 25 อำเภอ จับกุมคดียาเสพติด 44 คดี ผู้ต้องหา 73 คน ของกลางยาบ้า 14,371,949 เม็ด และไอซ์ 658 กิโลกรัมด้วยเหตุนี้เองรัฐบาลจึงเร่งปฏิบัติการ Seal Stop Safe ไม่ใช่แค่ความปลอดภัยจากยาเสพติดแต่ยังช่วยสร้างความมั่นคงให้กับชุมชนและทำให้ประชาชนสามารถดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและมีความสุข สุพิศราเตโชเจรพัฒน์ สวทนครพนม รายงาน